ค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆช่อง SASI STYLE CHANNEL ทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานไปหลายเดือนเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ เป็นสูตรหวยยี่กีเหมือนเดิมนะคะทุกคน คลิปนี้ขออนุญาตเป็นสูตรหวยยี่กี่แล้วกันนะคะ ก็นำมาจากเว็บเดิมเลยนะคะ ก็คือเว็บรวยนะคะ หรือว่าใครอยากได้เว็บไหนก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะไปลองดูสูตรนะคะ เผื่อจะได้นำมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะอ่ะ สูตรหวยยี่กี่สูตรนี้นะคะ แอดจะพาทำเป็นปักสิบล่างนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่กุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกหกเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ถ้าชอบก็ค่อยไปนำไปเลือกใช้นะคะ ค่อยนำไปเล่นนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ สามารถดูไว้ ประกอบ กับตัวเลขที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะทุกคนค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตร ปักหลักสิบล่างนะคะ อ่ะ ก็สูตรของเราก็จะใช้สิบล่างลบหน่วยล่างนะคะ แอดยกตัวอย่างมาตั้งแต่ อ่าสิบเจ็ดรอบที่สิบเจ็ดนะคะ ถึงรอบที่สามสิบสามเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะมีกี่รอบ เดี๋ยวแอดขอนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดรอบ แต่เราจะเล่นแค่ สิบหกรอบนะคะทุกคนคะ เพราะว่า อีกหนึ่งรอบเราจะใช้เป็นตัวหาเนาะ อ่ะ เนี่ยทุนนะคะทุกคน อ่าใช้เจ็ดตัวเนาะ มันก็จะทุนอยู่ที่เจ็ดสิบบาท กำไรยี่สิบบาทต่อรอบ ถ้าทุนหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ กำไรอยู่ที่สี่สิบบาทต่อรอบนะคะ เดี๋ยวแอดจะแจ้งให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเล่นหกตัวจะเป็นยังไงจะมีหลุดไหมนะคะ แต่แอดทำเจ็ดตัวเผื่อแบบว่ากันหลุดนะคะทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยทำกันไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะแจ้งไปเรื่อยๆนะคะ ว่าถ้าเล่นหกตัว มีโอกาสหลุดมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการเล่นนะคะ พูดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเราห่างหายไปนานอาจทุกคนจะลืมเนาะ อ่ะวิธีการแทงนะคะ อ่ะอันแรกนะคะก็คือกดเข้าไปหวยยี่กี่เนาะสองเลือกจากแผงนะคะ แล้วก็สามกดเลือกสองตัวสี่ก็เลือกสองตัวล่างนะคะ พอเราเล่นปักสิบล่างเนาะ อันนี้ก็ต้องเลือกตัวนี้นะคะสำหรับเขียนไว้ก่อน ปัก สิบล่างนะคะ แล้วก็ห้าก็กดรูดหน้านะคะ กดรูดหน้าได้ตัวไหน เราคำนวณได้ตัวไหนก็ตามนั้นนะคะ ชอบตัวไหนก็กดไปนะคะ แล้วก็หกใส่ราคา เจ็ดกดส่งโพยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่ะเรามาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ อ่า อ่ารอบที่สิบเจ็ดนี่นะคะ เราจะยกสิบล่างมาก็คือเลขหนึ่งนะคะ ลบด้วยสามนะคะ ก็เหลือสอง ได้สองแบบนี้เราก็นับเพิ่มเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ ทั้งหมดเจ็ดตัวก็มาดูว่ามันเข้าหรือเปล่านะคะ ขยายให้นิดนึงนะคะ จะได้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็หลักสิบล่างนะคะ งวด อ่า นี่รอบที่สิบแปดเนาะ ก็จะพูดว่างวดนะคะ เพราะว่าแอดไปทำไทยมานะคะ อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะคะ <laughs> อ่า นี่เนาะ สอง สองเก้า หลักสิบล่างก็คือเลขสอง นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกไปแล้วยี่สิบบาทนะ นี่ถ้าเราเล่นเจ็ดตัวก็บวกยี่สิบนะ เดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังนะคะ ให้เอาตัวท้าย ถ้าสมมติเราเล่นหกตัวก็ตัดตัวท้ายทิ้งเนาะ ตัดเลขแปดนี่ทิ้งนะ ถ้าจะเล่นหกตัวกำไรก็จะเป็นสามสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะ นำสองลบเก้า เหลือเจ็ดไหม เจ็ดเนาะ เอาเจ็ดตั้งทีนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ผลออกที่ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 เบิ้ลนะคะ นี่ นี่เห็นไหม มันมาเข้าตัวที่เจ็ดนะคะ นี่ ก็บวกไปนะคะ ต่อมานะคะ หนึ่ง สามเนาะ ต่อมา นำสามลบสาม สามลบสามก็เหลือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อันนี้ก็เข้าที่หก นี่นะ ก็บวกกำไร เดี๋ยวแอดจะบวกกำไรตรงนี้ให้นะ ยี่สิบ บวกยี่สิบ บวกยี่สิบ กำไรแค่รอบละยี่สิบก็ ก็ได้แล้วนะคะ ถ้า ถ้าใครมีทุนน้อยหน่อยเนาะ ก็ ก็เล่นรอบละ เนี่ย เอากำไรแค่ยี่สิบบาทก็พอแล้วต่อรอบ ถ้าใครมีทุนมากหน่อยก็ค่อยบวกเข้าไปนะคะ ถ้าหลุดหนึ่งรอบ ก็ไม่ต้องอัดนะคะ หลุดสองรอบก็คือหยุดแล้วก็เปลี่ยนสูตรทันทีนะคะ ไม่งั้นก็รอดู ชะลอดูเลขนะคะ ว่ามันจะออกมาแนวไหนค่อยตามต่อนะคะ หกลบหกก็เหลือศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผลออกที่ศูนย์ สี่ สอง ห้า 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 บวกยี่สิบ ต่อมานะคะ ห้าลบห้า ศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกที่สี่ เก้า เจ็ด ห้า สี่ เลขห้า มันสูตรนี้สามารถทำเป็นครบล่างได้นะคะ อันนี้ก็มาเบิ้ลเนาะ มาเบิ้ล มาเบิ้ล ห้ากับสี่ อันนี้แต่ว่ารอบนี้จะหลุดนะคะ ถ้าทำประกบมันจะต้นทุนแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูต้นทุน เจ็ด ตัว สี่สิบเก้า บาท ถ้าได้ เก้าสิบ ก็อยู่อ่ะก็จะได้กำไรอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาท ถูกไหมคะ อ่ะต่อรอบก็จะได้เยอะกว่านี่เนาะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาดูแอดก็จะทำเป็นแนวทางให้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ห้าลบสี่ เหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ นี่ก็ออกที่แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม มาที่เจ็ด อ่ะ บวกยี่สิบ ถ้าเล่นสองอย่างก็ได้ทั้งปักหลักสิบล่างใช่ไหม แล้วก็ได้สองตัวล่างด้วย เอาไปวินกันนะคะ ทุกคนต้นทุนแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด ถ้าเล่นสองอย่างใช่ไหม เราก็จะได้ทั้งหมด อ่ะ กำไรอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บวกยี่สิบ ก็จะเป็น หกสิบเอ็ด บาทต่อรอบนะคะ ต่อมา เจ็ด ลบสาม เหลือสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ผลออกที่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด มาที่เจ็ด แต่เป็นเลขเบิ้ลนะคะ บวกยี่สิบ บาท ต่อมานะคะ เจ็ด ลบเจ็ด ก็เหลือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ผลออกที่ ศูนย์ หก หก ห้า สี่ ก็มาที่ ห้า ห้า สี่ เข้าเลขวินด้วยเนาะ เข้าวินด้วยนะคะ ต่อมา เอา ห้า ลบสี่ ก็เหลือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ผลออกที่ หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด นะคะ มาที่เจ็ด สังเกตดูว่ามาตัวท้ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนดูอย่างเงี้ย ถ้ามาตัวท้ายๆ ทุกคนก็สามารถตัดเล่นแค่กี่ตัวได้ สามตัวก็ได้ สี่ตัว สี่ตัวหลังเนาะ ก็จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองดูอีก แต่อันนี้เพื่อความชัวร์นะคะ มันก็จะได้ ได้น้อยแต่ว่าหลุดยากนะคะ เจ็ด ลบหก ก็เหลือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ออกที่ ห้า หนึ่ง หก สาม ห้า มาที่สาม เห็นไหม มันก็มาด้านหน้าบ้างนะคะ หรือจะเป็น ห้า ตัวท้าย หก ตัวท้ายก็ได้นะคะ เลือกเอานะคะทุกคน ลองสังเกตแนวทางเลขนะ ก็มาตัวจับวินด้วย สาม กับ ห้า นะคะ นี่ สาม ห้า หลุดแค่งวดแรกนี่ ที่ไม่มีวินเนาะ ไม่มีเลขเก้า นอกนั้นก็มาเบิ้ล แล้วก็อันนี้ก็มา สาม ห้า เนาะ อ่ะ สาม ลบห้า เหลือ สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผลออกที่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง มาที่ หก วินไม่เข้านะคะ ต่อมา หกลบหนึ่งเหลือห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะคะ ผลออกที่เก้า หก เก้า ห้า หก ก็มาที่ห้านะคะ นี่ เข้าวินนะคะ วินหลุดไปสองรอบนะคะ ที่แอดดูตอนนี้นะคะ ต่อมานะคะ นำห้าลบกับ หกก็เหลือหนึ่งนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ บวกอย่างเดียว บวกลบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ผลออกที่สี่ สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด มาที่เลขสองในตำแหน่งหลักสิบล่าง ก็คือปักสิบล่างก็ต้องดูที่หลักสิบล่างนะคะ นี่มาที่สองเข้าวินที่สองเจ็ดนะคะ เดี๋ยวจะสอนวินด้วยนะคะทุกคน อ่ะดูอันนี้ก่อน สองลบเจ็ดนะคะ สองลบเจ็ดเหลือห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง ผลออกที่สองสามสามศูนย์สี่มาที่ศูนย์วินหลุดเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ แต่ถ้า เข้าก็คุ้มอยู่นะ ถ้าใครบวกทีละสองบาทสามบาทนะคะทุกคน ในตัวจับวินก็จะได้เยอะขึ้น ต่อมาศูนย์ลบสี่นะคะ ก็เหลือสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็ศูนย์ตัวสุดท้ายนะคะ ผลออกที่เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด มาที่เลขศูนย์วินก็เข้านะคะ นี่ศูนย์แปดนะคะ บวกยี่สิบ ต่อมา ศูนย์ลบแปด ศูนย์ลบแปดก็เหลือแปดเหมือนเดิมนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบยัง อ่ะ โอเค นี่นะ รอบสุดท้ายผลออกที่หกสามห้าศูนย์ศูนย์มาที่เลขศูนย์ในตำแหน่งหลักสิบล่าง ปักสิบล่างก็คือต้องการเลขศูนย์อยู่แล้วนะคะ ก็มาที่เบิ้ลอีก เห็นไหม ยังไม่หลุดเลย อ่ะ ก็มาดูว่ากำไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครเล่นหกตัว หกตัวท้ายเนาะ ถ้าใครเล่นหกตัวท้ายก็จะหลุดไปสองรอบนะคะ หลุดสองรอบก็คิดว่าไม่เอากำไรก็ตัดไปสองครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็บวกสามสิบ อ่ะ ถ้าเล่นเจ็ดตัวก็ไม่หลุดสักรอบ คิดดูแล้วนะทุกคน คิดดูเองนะคะ อ่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ร้อยแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามร้อย สามร้อยยี่สิบ ค่าปลาทูได้แล้วนี่ นะ นะคะ อันนี้คือเจ็ดตัว แล้วก็สอนวินทุกคนหน่อยนะคะทุกคน เผื่อใครลืมไปแล้ววินยังไง อ่ะ มาดู อันไหนล่ะ อ่า นี่ ดูอันสุดท้ายนี้ก็ได้นะคะ อ่า เราได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาจับวินกันนะคะ วิน เอาสี่ห้านะคะสี่ห้าโยงไปแบบนี้เนาะนี่ โยงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าแล้วก็ สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นหลักห้านี้นะคะสี่ผ่านไปแล้วต่อไปเอาห้านะคะห้าก็เหมือนกันห้าก็ไปหก ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัวสุดท้ายก็คือห้าศูนย์ห้าเสร็จก็ไปหกนะคะต่อไปเป็นหกเจ็ด หกแปดหกเก้าหกศูนย์ต่อไปเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ แปดเก้า แปดเก้าแปดศูนย์ตัวสุดท้ายคือเก้าศูนย์เก้าศูนย์เอามาดูว่าได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดชุด อ่ะ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถูกไหมนี่ ทำไมได้ยี่สิบเอ็ดชุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ๋อทุกคนแอดลืมไปถ้าเจ็ดตัวมันจะได้ยี่สิบเอ็ดชุดไปกับ ไปกับสี่สิบสองชุดนะคะเพราะฉะนั้นรอบหนึ่งที่เราเล่นนะคะนี่สมมติว่าเราจับวินเจ็ดตัวนี้เนาะ เราก็จะได้ต้นทุนของเราอยู่ที่ สี่สิบสองบาทนะคะได้มาเก้าสิบสมมติว่าได้มาเก้าสิบลบสี่สิบสองนะคะทุกคนก็จะได้แปด สี่สิบแปดบาทต่อรอบเลยนะ อืม ก็จะได้กำไรอยู่ที่สี่สิบแปดบาทต่อรอบนะถ้าเล่นวินล่างนะคะเจ็ดตัวนี้นะคะ สี่สิบแปดบาทต่อรอบถ้าใครจะเล่นวินก็ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ก็ต้องกดสองตัวล่างสองตัวกลับด้วยนะต้องกดกลับด้วยอย่าลืมกดกลับนะถ้าไม่กดกลับมันจะไม่ได้เป็นสี่สิบสองชุดนะคะทุกคน เนี่ยแอดก็ฝากสูตรนี้ไว้อะ นี่นะของวันนี้ด้วย เดี๋ยวลิงก์ก็จะปักไว้ให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะลองดูว่าจะมีสูตรอะไรให้ต่อไปนะคะทุกคนค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะช่องคำนวณแนวทางพารวยเป็น ขนมไทยทั้งหมดเลยนะคะ ฝากฝากด้วยนะคะทั้งช่องนั้นแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ